พาไปดูผลงานของบรรดานักหวดรุ่นเล็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปีกันบ้างค่ะ เป็นแมตช์คัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยในปีนี้ค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ จัดการแข่งขันคัดเลือกนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี สิบสี่ ปี และ สิบหก ปี จัดกันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีนนทบุรีค่ะ วันที่สองยังคงเป็นรอบแบ่งกลุ่มดวลแบบพบกันหมด เพื่อที่จะคัดเอานักกีฬาที่ได้อันดับหนึ่งและสองของกลุ่ม ผ่านเข้าไปแข่งขันรอบแปดคนสุดท้ายต่อไป ซึ่งรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิงเดี่ยวกลุ่ม เอ ค่ะ เป็นแมตช์ที่สอง นิดวรันพลอยเกษมสุขนักหวดจากกรุงเทพมหานครนะคะ เรียกฟอร์มเก่งเอาชนะสิริกรพูลผลจากพิษณุโลก สอง เซตรวด สกอร์ หกต่อศูนย์ หกต่อสาม ค่ะ คว้าชัย สอง แมตช์ติดแล้วนะคะ มี สี่ คะแนน ส่วนสิริกรชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สาม คะแนนค่ะ ขณะที่ประเภทชายเดี่ยวอายุไม่เกิน สิบสอง ปีเช่นกันเป็นกลุ่ม เอ ค่ะ นักหวดรุ่นจิ๋วจากชลบุรีมาเจอกัน นั่นก็คือลีโอโกวิทวัฒนชัยพบกับโอลิเวอร์เบนเซนเบิร์กฮาวเป็นลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์นะคะ ปรากฏว่าแมตช์นี้เป็นน้องลีโอโกวิทวัฒนชัยค่ะ ที่คว้าชัยได้สำเร็จ สองต่อศูนย์ เซต หกต่อศูนย์ หกต่อสอง ชนะ สอง แมตช์ติดมีอยู่ สี่ คะแนน ส่วนโอลิเวอร์ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สาม คะแนนค่ะ